ไม่ถ้าไม่ให้ไม่ไปงานร้านนะก็คือไม่อยากเป็นตายฟรี
ไดมอนด์ลำไดมอนด์
สวัสดีครับ พี่ชายฟังเพลงหรือเปล่า
เอ้ย 29 วิลงรถกันด้วยนะ
อ้าว
ลง
เป็นอะไรหรือเปล่าคะนี่
เอ้า หาเรื่องกันเฉย
อ้าว เป็นไร
เอ้าอยู่ดีก็มาถามว่ามีอะไรเปล่าเอ้าผมผิดอะไรครับเนี่ย
ถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เอ้า
ไม่เสียงคุ้นๆน่ะ
คุณอะไรครับ
ใช่คนที่มากวนตีนเมื่อกี้หรือเปล่านะตรงนั้นน่ะ
ฮะ อะไรนะครับอะไรนะ
อุ้ย
คุณพูดอะไรนะครับ
<laughs> ขอโทษค่ะ
หืม
พูดเล่นอะไม่ใช่ใช่ไหมถ้าไม่ใช่ก็บอกว่าไม่ใช่สิคะ
ไม่แล้วคุณมากล่าวหาอะไรซีซัวครับเนี่ยผมรุ่นใหญ่นะคุณอะไรเนี่ยคุณชื่ออะไรเนี่ย
จริงเหรอคุณรุ่นใหญ่เลยเหรอ
ไม่ เอ้า
พอดีเราไม่ค่อยรู้จักใคร เราไม่รู้ว่าใครรุ่นใหญ่อ่ะอันนี้คือรุ่นใหญ่ใช่ไหมคะ คุณรุ่นใหญ่พอจะมีตังค์ไหมอ่ะ
คุณเป็นใครครับ
เอ้า เป็นประชาชนปกติตาดำๆมีค่ะ
อ่ะแล้วคุณถามผมมีอะไรป่ะแล้วคุณมีอะไรป่ะ มีอะไรครับ
มีเพลงฟังไหมแต่ว่าให้ตังค์ด้วย
ทำไมต้องให้ครับ
อ้าว ก็ถ้าฟังไงถ้าฟังก็ให้ถ้า
ผมบอกแล้วผมจะฟัง
ก็ถ้าไม่ฟังก็ไม่ต้องให้ไง
ก็ผมไม่ได้จะฟังผมจะให้คุณทำไมอ่ะ
เอาก็ไม่ต้องให้สิก็ไม่ต้องให้สิ
มีอะไรป่ะครับ
ไม่มี แล้วคุณน่ะมีเปล่า
มีครับ
มีอะไร
ก็ถ้าคุณไม่ร้องเพลงให้ผมฟังเพลงเนี่ยผมจะให้น้องผมแทงคุณ เอาไปปล่อยบนเขา
เอาแล้วไหนคุณบอกว่าคุณไม่ฟัง
ก็ผมอยากฟังแล้ว
คุณย้อนแย้งอะเนี่ยคุณไปคุยกับตัวเองก่อนไหม
ก็ผมอยากฟังแล้วไง ก็ผมอยากจะฟังแล้วไง
นี่คุณ โอ้ ถ้าคุณจะฟังคุณต้องเอาตังค์มานะ
คุณจะร้องไหมครับ
เอาคุณก็เอาตังค์มาสิ
หืม
คุณก็เอาตังค์มาสิ
<coughs> ช่วงนี้ผมชอบกระทืบคนผู้หญิงด้วย
แล้วถามคุณ คุณเป็นคนแบบนั้นเหรอ
อยู่แล้วครับทำไมอ่ะ
คุณเตะคนแก่แย่งข้าวหมาด้วยปะเนี่ย
มีสารบัญด้วยเหรอครับ มีสารบัญบอกห้ามกระทืบผู้หญิงเหรอครับ
คุณจะกระทืบเราเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าคุณห้าวไง
ห้าวตรงไหนอ่ะ
คุณอยู่ดีผมน้องผมขับรถมาคุณถามว่ามีอะไรเปล่า
เราไม่ได้ถามว่ามีอะไรเปล่าเราถามว่าเป็นไรเปล่าเห็นคุณกระแอมไงนึกว่าคุณไม่สบายเป็นห่วงไปหาหมอไหม
ใครกับแอมครับผมยังไม่ได้พูดสักแอะเลยคุณอะ
เอ้าผมอืม
ใครกับแอมครับใครกับแอม
เราได้ยินเสียง <coughs> อย่างเงี้ย
อันนี้คุณขึ้นเสียงเหรอ
อะไรเนี่ยคุณต้องเป็นคนเดิมกับตรงนั้นแน่เลยอ่ะเราจำเสียงคุณได้คือเราก็พูดของเราเสียงโทนเสียงเราเป็นแบบนี้แล้วคุณก็มาบอกว่า เราขึ้นเสียง
เมื่อกี้ไง
เมื่อกี้ไหน
เอ๊ะ เหมือนปีนี้ดวงคุณจะชงนะครับ
ชงอะไรอ่ะ
สนใจแก้ชงกับ
ช่วงนี้ชง
ไม่ได้มาซับนาน16 เดือนแล้ว
ผมหน่อยปะ หืม
แก้ยังไง
เฮ้ยไม่อยากทำผู้หญิงแล้ววะ
ก็ไม่ต้องทำสิใครให้ทำอ่ะ
เอาไงดีวะ
เอ้ย
คุณคิดว่าคุณหนีพ้นไหม
พี่โซนี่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 
ผมให้คุณวิ่ง ผมให้คุณวิ่งวิ่งไปเลยครับวิ่งไป
อยู่ปะเนี่ยอยู่ปะเนี่ย
วิ่งไปวิ่งไปเลยถ้าจะวิ่งอ่ะวิ่งเลยนะครับถ้าคุณจะหนีหนีเลยนะ
อยู่ว่าไง
เอ้ย แล้วทำไมเขาทำแบบนี้กับหนู
อ้าว
น้องคุณไม่คุณอ่ะยังไม่เกี่ยวครับแต่ว่าน้องคุณอ่ะเขาปากซิ่งไงผมขับรถมาจอดเขาก็ถามว่าเป็นไรปะอ้าว
ไม่ใช่ เราพี่โซนี่ฟังก่อนหนูว่าเห็นเขาขับรถมาแล้วหนูก็เลยบอกว่าแบบฟังเพลงไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเออฟังเพลงหรือเปล่าแล้วทีนี้หนูเขาก็ไม่ตอบก็นิ่งกันแล้วหนูก็ได้ยินเสียง <coughs> อย่างเงี้ยหนูก็เลยถามว่าเป็นไรหรือเปล่าคะหนูถามงี้ เนี่ยเขาฟังภาษาไม่รู้เรื่องแล้วเขาก็เอามาพูดคิดว่าหนู
อ้าว อ๋อนี่คุณจะบอกว่าผมฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอ
ไม่ใช่
ก้าวร้าวนะครับเนี่ย
พี่โซนี่ช่วยด้วย
แล้วคุณก็มาเรียกร้องความน่าสงสารเพื่ออะไรครับทั้งที่คุณก็เป็นคนที่ปากซิ่งแบบเนี้ย
เราไม่ได้ฟังซิ่งเราพูดดี
น้องสาวหนูพูดแบบว่าพี่ชายฟังเพลงหรือเปล่าเฉยๆนะ
ๆใช่ ใช
ผมยังไม่ได้พูดอะไรครับผมขับน้องผมขับรถมาจอดผมยังไม่ได้พูดอะไรสักแอะเลยเขาถามว่าเป็นอะไรปะ
่ ก็เห็นกาแอมไงก็แบบเป็นไรหรือเปล่ามันมีเสียง <coughs> อย่างนี้ไงมันเสียง
ใครกับแอมครับ ใครกับแอม
<coughs> อุ้ยคุณทำไมคุณชอบหาเรื่องคนอื่นเนี่ย
พี่ชายก็โหดเกิน
ผมหาเรื่องเหรอ ผมหาเรื่องเหรอ
เออ ใช่
พี่ชายขู่น้องสาวหนูเหรอเนี่ย
จริงจริงจริงใช่พี่
เขาถามผมเป็นอะไรป่ะคุณบอกว่าผมขู่ด้วยนะคุณเข้าข้างกันเกินไปป่ะครับ
ไม่ถามว่าเป็นไรเปล่า
หืม
ไม่ได้เข้าข้างกันแล้วพี่ตะคอกใส่หนูทำไมเนี่ย
น้ำเสียงไม่ใช่แบบนั้นเลย
ไม่ได้ตะคอกครับผมพูดปกติ
โอ้ย เออโดนเอาคืนบ้างเป็นไงอะ
ไม่จริงไม่จริงพี่ตะคอกอยู่น้ำเสียงของพี่คือการตะคอก
เออ เออว่าไปว่าไปพี่โซนี่ว่าไป
คุณอยากเห็นการตะคอกไหมครับ
ยังไงอะคะ
อย่าหนูขู่พี่
ผมไม่อยากทำไงผมไม่ได้ตะคอกนี่ผมพูดปกติสุดแล้วนะ
เนี่ยเห็นไหมน้ำเสียงมันไม่เหมือนพูดปกติไงคะ
ไม่ปกติมันก็จะแย่กว่านี้นะครับ
มันจะเป็นยังไงอะคะสาธิตให้ดูได้ไหมคะ
ผมไม่อยากตะคอกใส่หูพวกคุณไงมันไม่ดีต่อมันเป็นมลพิษครับทางหูอะ
อย่าไปอยากฟังเลยเขาก็รู้ตัวดีว่ามันเป็นเสียงมลพิษ
ก็ใช่ไงครับก็ผมไม่ได้ตะคอกไง
เนี่ยพี่กำลังตะคอกใส่หนูอยู่
มันก็ มันอยู่ที่คนไงก็เหมือนที่คุณคิดว่าเราตะคอกใส่คุณอะ เราไม่ได้ตะคอกแต่โทนเสียงเราเป็นแบบนี้อยู่แล้วไงมันก็เหมือนโทนเสียงคุณอะ
โอ้โหเสียงคุณเล็กขนาดเนี้ยบอกว่าเสียงเป็นอย่างนี้ตอนพูดกับผมเมื่อกี้ว่าอะไรนะ ก่อนที่พี่คุณจะมา
เอาก็เสียงเราเป็นคนเสียงเล็กไง
ฮะ
เราเสียงเล็กก็ผิดเหรอ
จะเอาไงครับคือเนี่ยคุณจะร้องให้ผมฟังเพลงหนึ่งหรือว่าคุณจะโดนผมน้องผมแทง
ก็เอาตังมา
ผมไม่จ่าย
แล้วทำไมไม่จ่าย
ก็ผมจะฟังฟรี
ก็บอกไปแล้วไม่ก็ไม่ได้ฟังฟรี
แลนด์เนี้ยมันแลนด์ผม
แล้วทำไม <laughs> มันเป็นแลนคุณได้ยังไงเราไม่รู้ซะหน่อย
อ่ะคุณลองไปหาแก๊งอื่นดูเดี๋ยวว่ากล้าเอาพวกผมปะ
เอ้า โอ้โหย เสียงคุณนี่มัน ต้องใช่อีกแน่ๆเลยกับตรงนั้นน่ะ
ไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องครับ
คุณนิสัยไม่ดีอ่ะ ดูดิ
เอ้ายังไงครับแค่เพลงเดียว แลกกับการไม่ต้องมาอยู่บนเขาบนดอย
แล้วทำไมนะ
ลองไปประโยคนึงก็ได้ประโยคนึงพอ
ประโยคนึงเหรอ
ใช่ใช่ประโยคนึง
ใช่ใช่ประโยคนึงพอ
มีเพลงอะไรมีประโยคเด็ดๆปะให้คุณเขา
เต็มเพลงครับ
ช้าง
หน่อย
คุณแม่ใช่ไหม
ช้างช้างช้าง
คุณเป็นแม่เขาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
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 อ้าว
ทำไมคุณจะถ้าคุณจะทำอะไรเนี่ย
อันนี้ คุณจะว่าพวกเราแก่เหรอคะ
ไม่ใช่ครับก็คุณบอกคุณ
ฮะ
คุณพูดอย่างเงี้ยคุณพูดอย่างเงี้ย
เรียกเขาลูกนี่ ก็คุณเรียกเขาลูกนี่ครับ
เรียกด้วยความเอ็นดูค่ะเอ็นดู
โอ้โหน่าเอ็นดูเนาะทำเหมือนตัว
ใช่ค่ะเอ็นดู
เอ็นดู
กระเปียก
ให้ดี
นะ
นึงอ่ะทำตัวเหมือนตัวกระเปียกเดียวเนาะ
สุดแล้ว
ก็เราน่ารักไงเขาก็เลย
เนาะจริง
ใช่
เอ็นดู
ใครก็เอ็นดูน้องค่ะ
จริงใครจะไปเหมือนคุณอ่ะก้าวร้าว
อยู่แล้วครับ
เอ้เขายอมรับแล้วเนี่ยหนู
กลาง
ผมไม่ได้ก่างครับแต่ว่าคุณหาเรื่องผมคุณบอกผมก่างนี่
เขายอมรับแล้ว
ไม่ได้หาเรื่อง
คุณทัศนคติแปลกๆนะครับเนี่ย
คุณนั่นแหละทัศนคติแปลก
คุณบอกให้ผมเป็นอะไรผมก็เป็นอย่างที่คุณพูดไง
คุณอ่ะมองโลกในแง่ร้ายเกินไป
คุณน่ะเข้าข้างตัวเองมากเกินไปครับ
แบบนี้ ไม่คุณอ่ะมองโลกในแง่ร้ายมากเกินไป
ครึ่งเพลง นี่คือข้อเสนอสุดท้ายละ
ลดให้เหรอ
ประโยคเดียวประโยคเดียว
ลดให้เหรอ
เพราะผมจะไปแล้วผมมีธุระต่อครับ
ประโยคเดียว
ประโยคเดียว
ประโยคเดียวไปอยู่บนดอยสองรอบ
ต่อเหมือนกันเนี่ย
ทำไมคุณเป็นคนแบบนี้เนี่ยฮะ
ใช่ทำไมต้องโหดร้ายด้วยอ่ะทำไมต้องถือมีดมาขู่อ่ะ
ผมไม่ได้โหดร้ายครับ โลกมันร้ายครับไม่ใช่ผมที่ร้ายครับผม
จริง
โลกมันร้ายตรงไหนลองโลกลองโลกทุยลองมองโลกในแง่ดีดิ
อะไรอะไรครับ สังคมมันบีบครับ
เดี๋ยวเราช่วยปรับทัศนคติให้เปล่าจะได้มองโลกในแง่ดีมากขึ้นอ่ะ
คุณจะปรับอะไรผมได้ครับในสมองผมไม่มีหรอกครับเรื่องดีๆเพราะโลกสังคมมันบีบแล้วครับตอนเนี้ย มันไม่มีหรอกครับ
เราก็เป็นเรื่องดีๆได้นะถ้าคุณมองให้เราเป็นเรื่องดีๆอ่ะ อย่างเช่นร้องเพลงเพราะนี่ถ้าคุณมองเราเป็นคนที่แบบอุ้ยก้าวร้าวอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะมองโลกในแง่ร้ายต่อไป
เออ
ลองมองเราในแง่ดีดิ
คุณเห็นมีดในขวามือผมไหมครับเนี่ยฮะมือมีดพระนครผมเลยนะเนี่ยคุณรู้ไหม
ก็คิดใหม่ดิก็คิดใหม่ถ้าเกิดว่าคุณพูดกับเราดีๆเราก็จะร้องให้ไงคุณก็ขอเราดีๆดิเราร้องให้อยู่แล้ว
คุณจะร้องเพลงไหมครับ ร้องเพลงให้ผมฟังหนึ่งเพลง
ไม่ใช่น้ำเสียงนี้
คนที่หล่อขนาดนี้ผิดหวังในตัวคุณครับ
อุ๊ย
เฮ้ย
เอาไหมครับคุณแม่สองคน
ทำไมต้องใจร้ายด้วยอะคะ
ผมไม่ได้ใจร้ายครับแต่ว่าผมบอกแล้วว่าสังคมมันบีบ
ไม่ทำร้ายผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยนะ
ก็เข้าใจละ
ใช่ทำไมต้องทำร้ายตัวเล็กๆอ่ะ
ผมไม่ได้ทำครับผมทำอะไรครับ
อุ๊ยชุบหน่อ
เดี๋ยวผมช่วยเองครับ
ย
ผมให้โอกาสคุณนะ คุณจะร้องเพลงไหม
ไม่
จะเอางี้ใช่ไหมครับ
คุณก็ขอเราดีๆดีมันยากนักหรือไงอ่ะทำไมคุณต้องมาแบบ
นับหนึ่ง
จะร้องไม่ร้องจะร้องไม่ร้องแบบเนี้ย
ขึ้นดอยนับสอง
ไม่ขึ้นคุณไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้นะ
ครั้งสุดท้ายถ้าผมนับสามนี่คุณไม่มีสิทธิ์พูดแล้วนะ
อะไร
อ้าวจะเอาไงครับ
ไม่คุณอาจจะเอาไง
จะเอายังไงครับ
คุณจะทำตัวแบบนี้เหรอ
ผมก็บอกแล้วว่าผมไม่ได้อยากทำตัวแบบนี้ครับแต่ว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับสังคมมันบีบให้ผมเป็นคนอย่างนี้ครับ
คุณคิดไม่เองบอกให้ลองมองโลกในแง่ดี ถ้าคุณคิดดูนะถ้าเกิดว่าคุณพูดกับเราดีๆอ่ะคุณก็จะได้ฟังเพลง
ถ้าผมยกมือแล้วเรียกรถผมมาเนี่ย
แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณพูดไม่ดีอ่ะคุณก็จะเสียเวลาต้องพาเราไปเขาอีกเพลงก็ไม่ได้ฟังด้วย
นับหนึ่งผมกำลัง
เนี่ยคุณลองพูดกับเราดีๆดี
ให้โอกาสอีกรอบสุดท้ายนะครับผมจะไม่พูดซ้ำแล้วนะ
ใช่เราจะให้โอกาสคุณพูดดีๆกับเรา เราจะให้โอกาสคุณพูดดีๆกับเราแล้วเราจะร้องเพลงให้ฟัง
อืม
คุณจะไม่ได้อะไรเลยนะถ้าคุณทำแบบเนี้ยเพลงก็ไม่ได้ฟัง คุณเอาเราไปปล่อยตรงนู้นแล้วคุณได้อะไรเร็วๆอู้เราจะให้โอกาสคุณอีกรอบนึง
มันน่าจะไม่เห็นนะ แต่ถ้าผมพูดถ้าผมทำอีกรอบเนี่ย
<laughs>
<laughs>
ขอร้องเร็วๆคุณอย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ดิ
ไหน
อะไรวะน่ะ
โอเคเหมือนว่าจะติดธุระอยู่
ติ๊งตองจัดเลย
ฮะ นี่มาละ ไป
มีช่วยด้วยว้า โอ้ย
ไปธนาคารไป
โอเคครับ
เดี๋ยวคุณโดนยอดนักรบผมนะ ผมบอกให้ผมบอกแล้วว่า คุณจะร้องดีๆไหม หรือว่าจะให้คุณผมหรือว่าจะให้ผมเอาประกับไปเหมาหมามีคุณด้วย
เมื่อกี้หมามีเขาใส่ผมเละเลยอ่ะสองคนอ่ะ
สมน้ำหน้า สมควรโดน
ฮะ
ก็ดูทำนิสัยดิ
ไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยเหรอครับเนี่ย
เนี่ยคุณน่ะยังไม่รู้สึกอีกเหรอที่ทำอยู่เนี่ย
ฮะ
เร็วปล่อยเราแล้วก็พูดกับเราดีแล้วเราจะร้องให้ฟัง
ปล่อยเข้าขวาเข้าขวาขวาลานจอดรถลานจอดรถลานจอดรถ
อะไรอ่ะคุณพาเรามาไหนเนี่ย
เดี๋ยวพี่มา จะเอายังไงครับ
คุณ
ผมจะพาคุณขึ้นไปข้างบนแล้วนะ
ขึ้นไปทำไม
จะไปไหม
ไม่ไป ไม่ร้องด้วย
เอา งั้นผมปล้นของในตัวคุณนะ
ไม่เอา
นับหนึ่ง
คุณ
นับสอง ผมกำลังจกนะครับ ผมไม่ค่อยปราณีใครนะ หืม
<sighs>
จะเอาไงครับ
บอกว่าพูดดี
พูดดีๆอะไรไม่ได้ทั้งนั้นแหละครับตอนเนี้ย
ๆทำไม
ก็ลงไม่ได้ใจดีกับผมไง
ก็เดี๋ยวเราใจดีให้อ่ะคุณก็พูดดีๆก่อนได้ไหมล่ะ
ทำไม
ก็พูดดีๆไงเดี๋ยวร้องให้ฟัง ก็ถ้าอยากฟังขนาดนั้นก็ร้องให้ฟังได้แต่ก็พูดดีๆก่อนไม่ใช่ทำแบบนี้ เร็ว
ผมไม่พูดดีๆอะไรทั้งนั้นแหละครับ
ๆเร็วๆอย่ายิ้มดิพูดดี
ยิ้มอะไรครับผมไม่ตลก
ๆก็พูดดีๆก่อน
หนึ่งนับสองนับสาม
โอ้ยเร็วๆ
โอ้โห1 ล้านนับหนึ่ง คุณจะร้องไหม หืม ตอบ หรือว่าต้องให้ผมหยิบมาก่อนคุณถึงจะกล้าพูด
ถามจริง
อ่ะคุณพูดมาว่าคุณจะร้องไหมหนึ่งเพลง
นี่คุณเป็นคนยังไงเนี่ยฮะ
จะร้องไหมครับ มีแค่ร้องกับไม่ร้อง
บนโลกมันมีคนแบบคุณอยู่ด้วยเหรอเนี่ยแบบเนี้ย
จะร้องหรือไม่ร้องครับ
ทำไมถึงเป็นคนแบบนี้
คุณอยากร้องเพลงหรืออยากร้องไห้ครับผมถามแค่นี้ ตอบ ครับ
คุณจะฟังเพลงอะไรเดี๋ยวร้องให้ฟังแต่คุณรู้เลยนะถ้าเราร้องเพลงให้คุณฟังอ่ะคุณจะไม่ได้เพลงที่มันเพราะหรอก
ทำไมอะครับ
เพราะว่าคุณได้มาจากการบังคับไง
ก็ผมชอบบังคับคนไง
โรคจิตเหรอ
ทำไมอะครับ คนโรคจิตมันไม่มีสิทธิ์อยู่ร่วมโลกกับพวกคุณเหรอ
คุณเป็นโรคจิตเหรอ โอ้ยแล้วคุณเป็นโรคจิตเหรอ
ใช่ทำไมครับ
โรคจิตประเภทไหนอะ ตรงนี้คุณไม่ใช่โรคจิตจริงหรอก
ประเภทเนี้ยครับ กูมี40,000ใช่ปะ
อ่ะแล้วคุณจะฟังเพลงอะไรเรา
ประเภทเนี้ยครับเนี่ยประเภทเนี้ย
อ่ะถ้าเอาไปแล้วก็ชุบเราขึ้นมาแล้วก็ไม่ต้องฟังเพลง
ไม่ชุบ ไม่ชุบ
อ่ะงั้นเราก็จะเรียกหมอ
จนกว่า จนกว่าจะร้องเพลงจบ
อะไร ก็เอาจบไปแล้วแล้วจะเอาอะไรอีก
เอ้าก็ร้องเพลงก็คืนไง คุณชอบมีแบบ
เพื่อ
ข้อแลกเปลี่ยนไง
ก็คนอย่างคุณเป็นคนแบบเนี้ยมันก็ต้อง กลัวโดนบิดปะ
บิดอะไรครับ
ก็ถ้าเกิดคุณ
งั้นเอาไปครึ่งหนึ่ง
เราร้องจบเพลงถ้า
แล้วร้องเพลงจบแล้วเอาไปครึ่งหนึ่ง
อะไรของคุณวะถ้าเราร้องจบเพลงแล้วคุณไม่ให้ทำไงอะ
หรือว่ายังไง ผมไม่บิดคุณหรอกครับเงินจำนวนนี้มันไม่ทำให้ผมรวยขึ้นหรอก
ถ้า ถ้าเรา ก็ถ้าเกิดไม่ทำให้รวยขึ้นเราจะเอาไปทำไม
ความสะใจไงครับ
ย้อนแย้งอะเราอะ
ก็ความสะใจไง มันอาจจะทำให้คุณรวยขึ้นไงแต่ผมไม่รวยขึ้นไง
สะใจหรอ อ๋อก็คือ ดูถูกว่างั้น
ไม่ได้ดูถูกครับมันไม่ได้มีค่าอะไรสำหรับผมไงมันอาจจะมีค่าสำหรับคุณไง
อ๋อคือคุณรวยรวยมากเลย
ไม่รวยหรอกครับ
คุณมีเงิน
แต่ก็ใช้เงินไม่หมดอะครับชาติเนี้ย
จ้าเพราะคนรวย
จะร้องหรือไม่ร้องครับ
โอ้ยจะฟังเพลงอะไรก็พูดมาสิ
เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
ไม่ เราไม่เป็น มีเพลงอื่นไหม
บักคนซั่วครับ
คุณถ้าคุณอยากฟังเพลงอะคุณก็ขอเพลงที่มันดีๆที่คิดว่าเราจะร้องได้ได้ไหม
คุณร้องแนวไหนอะครับ
ก็ มันคือแนวอะไรอ่ะ
เด็กชายรามี่
เด็กชายรามี่ก็ไม่เคยฟังไม่รู้จักเลยว่ามีเพลงนี้อยู่บนโลกเอาใหม่
วันนี้เมื่อปีที่แล้วครับ
เออไม่ได้
วาสนาผู้ใด
เออไม่ได้ใหม่เกิน
งั้นคุณชอบเพลงอะไรคุณร้องเพลงนั้น
<coughs> คุณมีวงที่ชอบไหมลองพูดมาให้เราฟังหน่อย
เอาวงที่คุณชอบอะแล้วคุณชอบแบบเป็นพิเศษ คุณร้องให้ผมฟังเพลงหนึ่ง
ไม่มีอ่ะ
เอ้า ไม่เอาอะไรสักอย่างเลยใช่ไหมครับงั้นผมก็จะไม่เอาแล้วนะ
<laughs> ก็ไม่เอาสิก็เอาตังค์มา
โอเคงั้นผมไปละ
เอ้ยคุณเอาตังค์มา
จะร้องหรือไม่ร้องครับ
โอ้ก็ร้องไงก็ถามอยู่เนี่ยว่าจะฟัง
จะมีวงที่ชอบได้หรือยัง
<laughs> มีวงมีวงที่ชอบได้หรือยังเหรอ คือคุณต้องชุบเราเพราะว่า มันเราต้องฝึกกดเปิดไมค์ auto ซึ่งตอนเนี้ยมันกดไม่ได้คุณต้องชุบเราอยู่ดีเวลาร้องเพลงอ่ะ
ไม่เป็นไรตังค์คุณอยู่กับผม คุณหนีไม่ได้หรอก จนผมจะร้องจบอะ
คุณแน่ใจเหรอ
ใช่ครับ
ร้องตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผมอยากฟังแค่คนเดียว แบบพิเศษ
เฮ้ย
ถอนหายใจเหรอฮะ ฮะ เอ๊ะเหมือนโดนชงกันเลยนะปีเนี้ยฮะหืม
คิดว่ามันเท่มากมั้งเนี่ยทำแบบเนี้ยฮะ
ก็ถอยแล้วก็คิดว่าตัวเองเท่อะทำไมครับ
เออคิดว่าถอยแล้วเท่มากมั้ง
ก็เท่ครับ
อืม
จะร้องไหม
โอ้ยจะรีบอะไรขนาดนั้นล่ะ เรายังหาเพลงไม่ได้เลยแบบนึง คนอย่างคุณนี่มันเหมาะกับเพลง อืม
หนุ่มน้อยครับ
ไม่เอาอ่ะ เพลงอะไรดีอะคุณ
สักเพลงเถอะครับ นี่มันก็ปาไป2 ทุ่มละ
มีช้อยให้เราเลือกไหมอะ
ผมยังไม่รู้เลยว่าคุณชอบร้องแนวไหนครับ
โอ้ย โอเพลง
สาวเมืองกาญไหมครับ หึ
ไม่ต้องออกความคิดเห็นแล้วเดี๋ยวเราคิดเอง
เอ้า แหลมอะไรครับ
ฮะ คือเรานึกออกแต่เพลงน่ารักน่ารักแต่มันไม่ได้เหมาะกับคุณอะ
ผมอยากฟังเพลงครับผมไม่ได้อยากฟังว่ามันแนวน่ารักหรือว่าอะไรผมแค่อยากฟังเพลงจากคุณแค่นั้นเองคุณจะร้องเพลงอะไรก็ได้ครับคุณจะร้องเพลง ลูกท้อนถ้าเธอมีจริงนิทานอะไรก็เรื่องของคุณครับ
ไม่ เพลงลูกทอนคือเพลงอะไร อืม แค่ผ่านมา เพียงสบตา
ต้องถือกีตาร์ด้วยเพราะคุณดีดกีตาร์นี่
อืม
โอเค
เห็นนะ ลองแล้วนะ
ครับ
อืม แค่ผ่านมา เพียงสบตา เหมือนว่าใจ ลอยหลุดไป เธอแค่คนด้วยสายตาเพียงแค่เธอนั้นมองมาไม่ปลอดภัย ไม่อยู่ไกล สักเท่าไร เหมือนว่าโดน ดึงดูดไป โอ้ หากใครเข้าไปใกล้นั้นก็อยากที่จะต้านทาน อดใจไม่ไหว แค่อยากจะรู้จัก กับเธอนั้นน่ารัก สา แก่ใจ เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วไป อีกวิ อย่าได้คิดที่จะหลีกลงโดนสะกดให้ยิ้ม ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่ โต๊ะริมใจฉันเต็ม ฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ ไม่ใช่แค่ฝัน ที่ฉันต้องตื่น แต่ฉันก็ฝืนหัวใจตัวเองไม่ไหว ใจอยู่ตรงนั้น สู้อะไรไม่ได้จริงๆ จบแหละ เอาไปครึ่งครึ่งพอ เอาตังเราคืนมา คุณ เอ้า ไปไหนอ่ะ เราทำตามที่คุณบอกทุกอย่างเลยนะ คุณบอกคุณอยากฟังคนเดียว คนอื่นเดินมาเราก็ไม่ร้องเห็นปะล่ะ เพราะฉะนั้นก็เอาตังเราคืนมาได้ละ เอ้า ได้ยินปะเนี่ย หรือคุณจะไม่คืน โหล
รอตรงนี้แป๊บนึงครับ
เฮ้ย
3 ทุ่มเสร็จแล้วก็ไป warp ไปนู่นเลยไปทำอะไรให้เรียบร้อยอะทำแบบภารกิจ ทำภารกิจแบบมึงจะกินคงกินข้าวหรืออะไรก็ตามอะไปเอาข้าวเข้ามาในตัวด้วยนะแล้วเดี๋ยวไปซ้อมกัน3 ทุ่มถึงรี
ซ้อมที่ไหนพี่
เอางี้ไม่เช็คชื่อ airdrop เดี๋ยวพี่จะไปเช็คชื่อ ที่เนี่ยที่โซไอ้ Warzone
โอเคครับ
อยากเช็คชื่อ Warzone ซ้อมกับอะไรวะไอ้ เบนเทนปะ
อะไรเบนเทนใครจะแปลงร่างอีกอะ
บอกไปบอกแก๊งเขาชื่อเบนเทนกูรั่วเลยพี่กู
โลโลใครฟาร์มบอสนอลาดวะ
อ่ะแล้วก็อย่าเพิ่งไปขออีกเรื่องนึง
ขอนะ
ตอนนี้มีเบอร์พี่โตเกียวแล้วใช่ปะ เอาเบอร์ใครเดียวจะลงใช่ปะ เบอร์
AirPod ใครฟาร์ม
ใครไม่มีเบอร์จะลงมั่ง
ไอ้เจตตี้ไม่มาฮะ
อ่ะมีหมดนะใคร จะลงเบอร์อะไรจะลง
ไม่มี
ไอ้บอย
พี่เจนไม่ตื่นนะ
มึงฟังไอ้พอเปล่า
พิมพ์ชื่อของตัวเองนะ แล้วก็พิมพ์ไปว่ามีอาวุธอะไรบ้าง
เล่น
แค่นั้นเองส่งเข้าไปให้เบอร์พี่จะลงนะ มีอาวุธอะไรบ้างแล้วก็ขึ้นบูอะไรไว้บ้างแล้ว
ไม่ถึงอาวุธที่ตัวเองมีนะพี่
ใช่ใช่ใช่แล้วแบบ
เบอร์จะลงเบอร์อะไรอ่ะ
แล้วสมมติใครมีบูฟ้าอะไรแล้วก็พิมพ์ไป
เขารอเราที่ร้านแล้วเพื่อน
ขอทีเบอร์เลย
7208เหรอ
7308นะ เบอร์พี่จะลง
ไม่พิมพ์ได้ป่ะพี่อายของ
อะไรนะ
พิมพ์ไปเลย
เมื่อวานกูบอกเขาว่า
730
ถ้าเขาไม่อยากตีอ่ะให้เขาไปเปิดหมวกเอานักร้องทุกคนเลยอ่ะในแก๊งเขาไปเปิดหมวกให้ได้3 ล้าน
พิมพ์ไป
กูว่า
แล้วก็
กูไอ้เจ็ด
แล้วก็พิมพ์รถด้วยนะว่ามีรถส่วนตัวไหมมีหรือไม่มีแค่นั้นเอง ไม่ใช่เอารถแบบว่ารถ
รถใหญ่ถูกไหม
ใช่ใช่
ไม่ต้องกูไม่ต้องการคนเปิดหมวกแล้วตอนเนี้ยกูมีคนเปิดหมวกแล้ว
เพราะพี่มองว่าตอนเนี้ยอาวุธอะ
กูมีคนเพลงกูมีเพลงฟัง
จริงๆ อ่ะมันเหลือไม่กี่คนแล้ว
เนี่ยเราพิมพ์ชื่อไปแล้วพิมพ์ชื่อไปแล้วของเรา
เอาอาวุธ
เบอร์อะไรนะเบอร์อะไร
พิมพ์ชื่อด้วยพิมพ์ชื่อด้วย
คุณนั่นมันของแก๊งคุณเข้ามาทำไมออกไปก่อนครับนู่นไปยืนที่เดิม
ใครที่ยังไม่มีไม้
ไปยืนที่เดิม เดี๋ยวผมไปรับ
ไม่มีไม้อ่ะ
อันนี้ไปถึงอะไร
ไม่มีไม้ไม่
ไม่มีไม้หรอโอเค
อะไร
ไม้แต่ว่ามีปืนไงบางคน
อ๋อมีอาวุธสอง